สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของ โหน่ง วิชิตชัย Channel นะครับผมหลังจากที่โหน่งได้ไปฉีดยาอินทผลัมเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ นะครับ ก็ได้มา สู่เวทีต่อนะครับมาเบิ่งนั่นเวทีที่เฮาเฮ็ดที่เฮาแก้ไข ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเฮาเฮ็ดเฮาแก้ไขแบบใดนะครับที่เฮาจะเอาไปลงตรงที่ลานจอดรถหน้าร้านศิลปินอีสานพัทยาครับเวทีนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับเวทีที่เขาจะเอาไปลงนะครับ ตรงที่ลานจอดรถของศิลปินอีสานพัทยาครับเราจะปรับเปลี่ยนเป็นลานเพลินนะครับมีอาหารการกินมีเจ้าฮ้อนมีหมูกระทะก็ว่ากันไป นะครับมีเครื่องดื่มก็ว่ากันไปเพราะอะไรเราถึงนะครับเอาเวทีไปลงหมองนั้น ก็เพราะว่าด้านในร้านเฮานะครับยังเปิดให้บริการบ่ทันได้ เราก็เลยคุยกันนะครับทีมงานผู้บริหารศิลปินอีสาน เราก็เลยได้คุยกันว่าตกลงกันว่าเราจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับเฮ็ดหม่องจอดรถที่มันว่างเปล่าเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ครับนั่นก็คือเราจะทำเป็นร้านแจ่วฮ้อน ร้านหมูกระทะ หรือว่านั่งชิวๆแต่เรามีเวทีมีนักร้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับนี่อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เลยได้กลับลงมาขอนแก่นอีกเทื่อนึงนะครับ มาขนเอา เวทีนะครับเขากับมาตัดเติมเสริมแต่งเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง นี่อ่ะแล้วก็เสียวโต๊ะเก้าอี้ไป นะครับโต๊ะเก้าอี้ไปนะครับอันนี้ไม่ไหม้ทั้งนั้นเลยนะครับ โต๊ะเก้าอี้เฮาไม่ไหม้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าเปิดร้านศิลปินอีสานอยู่ขอนแก่นบ่ บ่บ่พ่อบ่พ่อเดือนอ่ะเดือนอยู่เดือนกว่าๆนะครับเฮาก็ได้ยุติ ทำร้านที่ขอนแก่น นะครับ ต่อจากนี้เราจะไปลุยที่พัทยาเต็มที่นะครับพี่น้องครับนี่ เวทีสามห้องครับพี่น้องเวทีต่ำๆนะครับเคียงเอวยืนด้วยยืนด้วยจานแป้น นี่ครับต่ำๆนะครับแบบกันเองนะครับเวทีไม่สูง เนี่ย ลาเต้ แล้วเราก็สิได้เอาพวกเสาเหล็กนะครับพวกเหล็กต่างๆ แล้วก็แผ่นหลังคาไปพร้อม นะครับเพื่อที่จะไปเสริมเติมแต่งหน้าร้านทำเป็น โครงหลังคา นะครับ หรือว่าเป็นเขตของ อ่าร้านเพื่อนเที่ยวสิไปเฮ็ด ลาเต้บ่เฮาลูกบ่เฮา นะครับพี่น้อง หลายแห้งครับนี่ นี่คือโครงเหล็กจากร้านศิลปินอีสานขอนแก่นครับ ที่เขาลื้อออก เบิ่งเสามีแต่เสาใหญ่ๆเหล็กใหญ่ๆเลยนะครับ แต่เขาเอามากองไว้นี่ เดี๋ยวจะไปทาสีกันสนิมไม่เบิดนะครับ นี่ก็คือแผ่นหลังคาที่เขาจะต้องเอาไปนะครับ ส่วนรถแห่ของเรา รถแห่ของศิลปินอีสานครับกระจอดไว้คือเก่าครับพี่น้อง สถานการณ์โควิดมันก็บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่นะครับทางภาคอีสานเฮาบางพื้นที่มันก็ให้เรียน บางพื้นที่มันก็บ่ให้เรียนนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลื่อนงานทั้งหมดออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์เอ่อจะปกตินะครับ แต่ก็ยังรับงานคือเก่าครับพี่น้อง เห็นว่าจะขายรถแห่คันที่หนึ่งนั่นก็คือคันนี้ครับ นี่คันที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งเขาสิขายออกครับพี่น้อง ให้เหลือคันที่สองเป็นคันสิบล้อเหลือคันเดียวครับ พี่น้องสนใจอยากได้รถแห่ศิลปินอีสานติดต่อมาได้เด้อครับ เด้อพี่น้องนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม เนี่ยบรรยากาศยามแลงครับสวนอินทผลัมอยู่กลางทุ่งนาครับ อยู่บ้านผือ บ้านหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์แหละครับ อันนี้อยู่นอกทุ่งนะครับ รถแห่เฮาอยู่นอกทุ่งเบิ่งความอลังการโลดครับพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ามันสิน้อยๆมันบ่น้อยครับใหญ่ขนาด สุดยอดเลย เวลาสามวันนะครับ เห็นไหมเรามีเวลาสามวันนะครับผม สามวันครับผม สามมือนี่เขาต้องขนของทั้งหมดอยู่นี่นะครับ เพื่อจะออกไปพัทยานะครับ เหล็กถังน้ำโต๊ะเก้าอี้เวทีเครื่องเสียง เราจะต้องเอาไปที่พัทยานะครับ แล้วห้องก็ต้องไปไปสร้างไปก่ออยู่ที่พัทยาอีกนะครับ ไปเพิ่มเติมที่พัทยาอีกนะครับ ผม เนี่ยสามมือเท่านั้นเนี่ยมื้อนี้มันหยังวันอาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธวันพุธรถมาแล้วมีสองมือเนี่ยแม่นพุธเดินทาง เนี่ย พุธเดินทางนะครับผม ทุกฮะพพฤหัสขนของลงก่อนพุธเด้มันเหลืออีกหลายพุธเด้เขาต้องไปท่าสีอยู่ร้านอีกเนี่ย
เร่งให้เร็วที่สุดครับ
เพราะว่าลูกค้าเขาล่อเนาะลูกค้าถามหาหลายคนเลยเด้ถามจานแป้นอยู่ไสว่าสั่น <laughs> โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เขามาเบิ้งนะครับ เบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจังพอกันไหมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ